สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่า เก้าสิบ ประสบการณ์ในญี่ปุ่นให้ฟังครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พัฒนาไปไกลมากครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัตถุนิยมต่างๆ ญี่ปุ่นถือว่าก้าวล้ำนำสมัยไปมาก แต่สิ่งที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ชาวญี่ปุ่นได้ปฏิบัติ รักษามันไว้ได้อย่างงดงามและมั่นคงมาก อ่า ก็เช่นอย่างประเพณีวัฒนธรรม ที่ถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ชาวญี่ปุ่นก็ยังรักษาไว้และปฏิบัติต่อเนื่องไม่มีขาดหายซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมมากครับ และช่วงนี้ก็ย่างเข้าสู่ช่วงฤดูกาลวันหยุดยาวของญี่ปุ่นที่เรียกเป็นคำฮิตติดปากว่าโอบ้ง ซึ่งในช่วงโอบ้งนี้ก็ชาวญี่ปุ่นจะเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษจะกลับมายังโลกมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาชาวญี่ปุ่นก็จะทำความสะอาดโอฮักกะ หรือป่าช้าที่เก็บอัฐิของบรรพบุรุษครับ เสร็จแล้วในช่วงนี้ก็จะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ด้วยในบ้านเลย ซึ่งในบ้านชาวญี่ปุ่นก็จะมีมุมเล็กๆมุมหนึ่งที่เก็บผงอัฐิของบรรพบุรุษ แล้วก็ตั้งรูปบูชากราบไหว้ทุกวัน ทุกวันจะวางข้าวปลาอาหารและน้ำ จุดธูปเคาะกระดิ่งเรียกให้มามารับ ดูแล้วรู้สึกเป็นการเคารพรำลึกนึกถึงบรรพบุรุษหรือญาติสนิทมิตรสหาย จะเป็นสามีภรรยาที่เสียชีวิตไปก็ได้รำลึกถึงกันตลอด อยู่ในบ้านด้วยกันเลย รู้สึกแบบนั้น ซึ่งเทศกาลนี้ชาวไทยเราก็จะรู้จักในนามของวันเซ็งเม้งของพี่น้องชาวจีนที่ทำให้เราเห็นกันทุกปีนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม ของเดือนสิงหากันทุกปีครับ ชาวญี่ปุ่นก็จะเริ่มจัดงานที่เรียกว่าโอมัตสึริเหมือนงานประจำปีของชาวไทยนะครับ ชาวญี่ปุ่นจะ แห่ศาลเล็กๆศาลเจ้าเล็กๆไปตามหมู่บ้านตามถนนเพื่อ ไล่ภูตผีปีศาจไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้านไปนะครับ ก็อีกนัยหนึ่งก็เหมือนเป็นการที่ญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ กลับบ้านมาพบมาเจอกันเหมือนกับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมกันในวันสงกรานต์บ้านเรานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นงานรื่นเริง ได้ออกกำลังกายพบปะพูดคุยกันกับในญาติพี่น้อง ได้สวนเสเฮฮากันมีการออกร้านขายของ อะไรต่างๆก็เหมือนประเพณีบ้านเก่าแก่ของบ้านเรานะครับแต่ที่นี่เขาก็รักษากันสืบมา ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีครับเพราะถึงจะเจริญก้าวหน้าไปมากมายแค่ไหนแต่สิ่ง ที่ดีๆประเพณีเดิมๆเขาก็รักษากันไว้อย่างเหนียวแน่น ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ